แกมโบในเสื้อสีเทานะครับกางเกงเทาถุงเท้าแดงนะครับพบกับวีพีนครปฐม ครับในเสื้อสีออกฟ้าฟ้ากางเกงเข้มนะถุงเท้าฟ้านะครับ นะเหนือสิ่งอื่นใดครับมิตรภาพนะครับ ในสนามนะครับ อาวุโสนะครับหนักนิดหน่อยครับ ก็ต้องอภัยกันนะครับ ครับ อ่าครับตอนนี้นะครับออกมาทางวิลลี่หวาครับหมายเลขสามสิบแปดครับนี่ก็ โค้ชกนะ เอฟ เอฟ สตาร์อีกคนหนึ่งครับที่ลงไปเล่นก่อนครับผัดกันนะครับผม
ครับก็ต้องดูวันนี้ตัวเก่ากับ ความสดดาวรุ่งกับความประสบการณ์นี่ใครจะเหนือกันวันนี้ครับ
ครับผม ครับ เอาละครับลูกนี้ล้ำไม่ล้ำได้ครับหลุดไปแล้วครับ หมายเลข ยี่สิบเก้าโอ้โห พี่โนครับ อัศดาวุฒิครับตกมาให้ปิยะ ปิยะกัปตันทีมครับวันนี้ยังไง โอ้โหเมื่อวานนี้ก็ศึกหนักครับวันนี้ก็โอ้โหมาด้วยใจครับหลายๆท่านครับเมื่อวานผ่านเกมหนักมาวันนี้ก็มาน้องออสออสหมายเลขแปดสิบสาม ออกมาให้ไก่ไก่มาให้ออสดีครับนี่โอ้โหไฟเบเกอร์หมายเลขแปดสิบสามนี่กองกลางคลาสสิกจริงๆ พนมพนมออกมาให้ เดี๋ยวครับมองไม่เห็นเลยโอ้โหแดดไม่ค่อยดีครับตรงนี้โค้ชโก้ออกไปแล้วเลยไงนี่ครับแล้วก็ยิงโอ้โหทักทายไปแล้วครับ
เปิดฉากไม่กี่นาทีถือว่าครองบอลได้ประกาศสำหรับนี่ทีมแกมโบสตาร์นะครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับบอลอยู่ในแดนของทีมกับเพื่อนเสแก้วครับ นี่ประตูที่เป็นของเสแก้วและประตูอาเซียนนะครับ เล่นสั้นๆนะครับ เล่นแบบสบายดีนะครับเปิดมาที่นี่ธเนศ
ครับ
ธเนศถือว่าอดีตผู้เล่นของนครปฐมนะครับ
โอ้โหนี่ไหมกัปตันทีมนี้ใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับเอาละครับออกมาให้พี่ไก่ตัดได้ออกไปด้านซ้ายให้หมายเลขแปดสิบเจ็ด
เอาครับมาธเนศครับ
พนมพนมออกคืนมา ให้วัดครับวัด ไก่อีกทีหนึ่ง นี่ไก่ออกมาให้ออสไม่ถึงครับโดนตัดด้วยนครปฐม
เอาแล้วครับนครปฐมเก็บบอลได้จังหวะดูครับ
ยังไงครับ ยังไม่จ่ายกันแล้วก็ออกมาด้านซ้ายไม่ทันครับโอ้โหติดวิลลี่หวา
เปิดมาที่ครูกุ้งโอ้โห ไม่รู้การเปิดนี่ไม่ถึงเท้าก็ลำบากทีเดียวครับ
นี่ครับ กับออกมาให้วัด วัดออกมา พิมาศครับสามารถฮิรันรัตน์ ส่งไม้เล่โหนกโหนกออกมาให้โค้ชโก้ไม่ถึงครับลูกนี้โดนตัดโดย
เอาแล้วโต้กลับของลูกเอาแล้วผู้กองชนะได้บอลนี่ก่อนกลับเนี่ยครับดูครับ
นครปฐม ครับ
มาที่เสียชัยแล้วก็ดูเล่นสบายครับเสียชัยยังไม่จบครับโดนบล็อกกับเจาะด้านกลางสวยด้วยครับ
โอ้โห ยังได้อยู่ครับสกัดได้ดอกพี่ไก่ได้บอลอยู่โอ้โหลูกนี้เห็นหุ่นอย่างนี้นะครับแกยังมีผิวอยู่เลยนะครับเอาแล้วครับโหนก พี่มาศครับพี่มาศออกมาให้ออสออสตับลูกนี้ยังไงครับลูกพี่ติวด่วนเลย
เอาบอลตกที่นครปฐมนี่ธเนศคำเลียงครับย้อนกลับมาครับ
ครับ
ดีก็มาที่ซ้ายที่ว่างนะครับมาที่ปรีปราณีเลยครับ
โอ้ให้ที่ว่างดีจริงๆครับนี่ครับ
พี่ปราณีก็มาที่ธเนศคำเกี้ยงข้างหนึ่งนี่กับเพื่อนเสแก้วนี่หมู่วานนี่เล่นกับนี่ทีมของเชือจังเสาเล่นสวยงามครับเลยเลี้ยงมาทางซ้ายครับ
ครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับเอาละครับดวลกับวิลีหวาครับ
หูกุ้ง
แฟนพันธุ์แท้แมนยูครับดออาทิตย์หน้าในแดงเดือด
มาที่ปานีไป
เอายังได้บอลครับโอ้โหตอนนี้
ส่งที่ครูกุ้งครับครูกุ้งของเพื่อนเสแก้วต้องดูครับที่โยนเข้ามาทางกลางย้อนหลังนิดนึงครับ ดูครับต้องเก็บบอลไว้ก่อนสำหรับนี่เพื่อนเสแก้วย้อนมาทางซ้ายดีครูกุ้งอีกครั้งหนึ่ง ด้านในนี่เนี่ยพี่ปานีตมองด้วยจังหวะโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ตัดได้โดยวัดครับส่งมาให้ผู้รักษาประตูพี่เท่า
จับบอลนี่จังหวะในยกเท้าส่งมานิดนึงครับน่าเสียดายทีเดียว
ครับ พี่เจี๊ยบได้บอลครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดพี่นม พนมพนมเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็มาให้พี่ไก่ ไก่หกหนึ่งส่งมาให้ใครให้วิลลี่หวาวิลลี่หวายังไม่มองครับลูกนี้ยัง ลำเลียงกันมาให้พี่ยะกัปตันทีมกัปตันยังไงครับกัปตันส่งให้วัด วัดยังไงวัดให้ออส ออสลงคืนมาให้วัดอีกทีหนึ่ง ครับนี่ก็เอาละครับ มาดมาดยังได้บอลอยู่ แล้วก็ออกมาให้โหนก โหนกมาให้พี่ไก่พี่ไก่วางยาวไปให้ด้านซ้ายให้โคดโก้ถึงไหมครับไม่ถึงครับ
ไม่ผ่านแบ็คของนี่เพื่อนเสียแก้วโอ้มาที่ผู้กองชนะดูจังหวะดู ดูเดินยกแยกนี้แล้วเปิดบอลนิ่งทีเดียวครับนี่แล้วก็ของเก่าครับดึงมาทางขวาครับ
ครับ ลูกนี้ครับไลแมนบอกไม่ล้ำหน้าเล่นต่อไปครับโอ้โหแล้วก็โยนเข้ามากลางจุดเขตโทษยังไงครับโอ้โหลูกนี้ไม่มีกระชอกเลยก็เลยพี่เท่า
เข้าสองไม่มีปัญหาครับ
ครับ ครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆอาวุโสนครปฐมทุกท่านนะที่ให้โอกาสครับ แกมโบสตาร์นะครับ นำโดย ท่านนายกสมาคม ฟุตบอลอาวุโสไทยครับท่านเทพิทักษ์จันทุเทพครับแล้วก็มีพี่บี้นะครับ พี่กูลครับพี่กิจพลดวงประทีปแก้วพี่บี้ครับพี่กูลพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิคุณนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับนี่โอ้โหสปอนเซอร์มาแล้วครับผม
โดนเพื่อนเสแก้วบีบนี่เปิดบอลไม่ดีก็ลูกทุ่มของเพื่อนเสแก้วครับ
อ่า ครับนี่เสแก้วยังไม่มานะฮะ
ครับ นี่จักติดเป็นกุ๊กกุ้งครับ
ครับ
ทุ่มย้อนกลับมาสั้นๆกลับมาที่กับ
ครับเดี๋ยวเริ่มเริ่มใกล้แล้วฮะ
ที่เสียชัยนี่ก็เจาะด้านกลางสวยนะครับ
อ่า
ขวาบางก็ย้อนหลังมาครับนี่เป็นสเต็ปทีเดียวครับเพื่อนเสแก้วถือว่าโอ้โห
ครับตอนนี้ไล่บี้โดยพี่โหนครับหมายเลขยี่สิบเก้าครับเอาละครับยังไงพี่เจี๊ยบอยากสกัดบอลได้ครับเจอโคดโก้ระวังนะครับอะไรมีน้อยครับ หายากอยู่ครับรุ่นนี้โอเคครับนี่แหละครับ
บอล
บอลขาดขาดเกินเกินก็ต้องยั้งกันนะครับทั้งสองทีมครับ ผลชัยแพ้ชัยชนะไม่เรื่องใหญ่ครับความสัมพันธ์ครับพี่น้องกันนะครับ
นี่ธเนศคำเทียงต้องย้อนกลับมาครับ ดูเปิดสั้นครับเสียชัยครับนี่ขวานี่พี่ปราณีครับถึงหรือเปล่าครับโอเคครับนี่แข็งแรงอยู่ครับ
ครับ เอาละครับแบ็คแบ็ค
บอลอยู่ทางซ้ายของเพื่อนเสแก้วดูครับปรีปราณีของนี่เพื่อนเสแก้วจังหวะก็ล็อกกลับ มีเติมด้านหลังครับเจาะด้านกลางโอ้โหลูกนี้เจาะ
อ่า เอาสกัดได้ออสครับ ออกมาให้พี่ไก่พี่ไก่ออกมา มาทีวิยะครับหมายเลขสามกัปตันทีม มาออสอีกครับนี่ตัวจ่ายแพ้เบเกอร์ครับแล้วยังไงครับมองซ้ายมองขวาแล้วยังไงโอ้โหไขว้ฮะ
นี่ลูกไฟของปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตนักทีมชาติไทยถือว่าโดดเด่นทีเดียวครับ
โอ้โห ครับ
จ่อเข้ามานี่เปิดยาวลูกนี้
ล้ำหน้าไปครับลูกนี้โอ้โหนิดเดียวครับโค้ชโก้ครับโอ้โหไลแมนบอกล้ำมาแล้วครับกลางมุ้งรอเลยฮะสกอร์ก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับช่วงนี้
ครับ สกอร์ไม่มีปัญหาครับสกอร์ก็คือยี่ห้อรองเท้าครับ
ครับ ครับ <laughs> ถูกต้องครับโอ้โหอย่างนี้ก็บอลก็ยังอยู่แถวแถวครึ่งกลางสนามเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่ครับ
เราวันนี้เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีเป็นหลักครับ
เอาละครับเดี๋ยวชุดใหญ่จะมาอีก สองสาม quarter ต่อไปครับในส่วนของนครปฐมครับ อ๋อไม่มีแล้วเลยฮะโอ้โหตายแล้วครับอยู่แค่นี้ก็แย่แล้วฮะ
เปิดเข้ามาเสียชัยเปิดให้ธเดชโอ้โห
อ้าว ถูกหลุดออกมาทางวิลลี่หวาครับหมายเลขสามสิบแปด
เปิดบอลยาว
ส่งมาให้ปิยะหมายเลขยี่สิบสอง กับ เอาละครับ แดดเป็นใจจริงๆครับวันนี้ครับสนามสนามพระราชวังวังสนามจันทร์ครับ โอ้โหมาถึงทีแรกครับเข้าไปทางคณะศึกษาศาสตร์เลยครับผมปิดประตูเงียบเลย
ต้องเข้าอีกฝั่งครับ
<laughs> ต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่งครับผม
สนามนี้ร้อนทุกวันก็ได้ย่ำทุกวันเมื่อเมื่อกี่วันนี้ก็เล่นกับทีมทีมทีม ทีมทีมอดีตทีมชาตินะครับ
โอ้โหครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เล่นกับทีมของ บี พี ฉะเชิงเทรานะครับ
โอ้โหสนามนี้แสดงว่า หอมอวนเลยครับเรื่องนี้ช่วงนี้นะครับมีแต่คนอยากจะมาทัวร์
ครับ
สนามค่อนข้างที่จะ perfect แล้วครับสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาวิลลี่หวายังได้บอลอยู่แบ็คขวาออกให้พี่โหนก พี่มาศครับเอายังไง
เปิดไปทางซ้ายนี่ต้องย้อนหลังนี่นึงก็ต้องได้ครับนี่ก็ต้องเบียดบีบนะครับ
เอาละครับหลุดไปแล้วครับนครปฐมยังไง
เจาะยาวไปเนี่ยนะตอนนี้กำเทียงได้มาก็ขวายิงตรงนี้โอ้โหนี่ทำแล้วผู้รักษาประตูยังเซฟอย่างดีครับโอ้โห
หากเอาไป ยิงลูกนี้ครับ โอ้โหเซฟแรกครับนี่โอ้โหเอาละครับ
แม่ยิงดีแกผู้รักษาประตูเซฟนี่ก็ไม่ธรรมดาเดียวครับ
พี่เท่าครับ ครับ
พี่ผู้รักษาประตูไพโรจน์มงคลทองของทีม
ยังไงครับ
แกมโบถือว่าเซฟได้ดีทีเดียวครับนี่ช้าก็มันโอ้โหพี่ปานิชนี่ถือว่าทีมเสแก้วเนี่ย มาตัดมาได้เป็นลูกออกลูกทุ่มของนี่ แกมโบสตาร์ครับ
นครปฐมครับ นี่กรรมการชี้บอกเป็นลูกทุ่มของนครปฐมนะครับอ่าเราจะเก็บบอลให้
ของนครปฐมน่าจะผ่านบอลตรงนี้ครับ
โดยวิลลี่วานี่
หมายเลขสิบ อ้าวเปลี่ยนเป็นแกมโบสตาร์ครับ
ครับ อ้าวกรรมการบอกเปลี่ยนครับโอ้โหยังไง เอาละครับกลายเป็นแกมโบได้ทุ่มครับไม่เป็นไรครับ ไฮยะนี่ครับยังไงครับ ยังของบอลได้เป็นลูกทุ่มของแกมโบครับโดยหมายเลขสามสิบแปด
กับทุ่มที่เดิมอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมแกมโบสตาร์
ครับ
เล่นสั้นๆนะครับโดนบีบแบบนี้ต้องใช้ความสามารถจะพลิกได้ไหมครับเอาแล้วเจอธเนศคำเกี้ยง
เอาแล้วโดนสกัดโดยนครปฐมครับ
เปิดจะเสียใจย้อนกลับด้วยนะครับโดนบีบครับดูครับ ก็ยังคลองบอลได้ครับที่ธเนศคำเกี้ยงครับเจาะยาวไว้โอ้โหด้านในมาให้กูกุ้งก็ไปไม่ถึงครับ
ติดวัดครับ วัดยังไงวัดยังไงวัดยังไงวัดไปออกมาได้พี่นกพี่นกบอลได้อยู่ยังไงให้พี่ พี่มาศ ไปแล้วครับลูกนี้ล้ำหน้านิดเดียวแล้วครับโอ้ โห
ถือว่าแนวรับของเพื่อนเสแก้วถือว่ายังดันเซฟได้ดีทีเดียวครับ
เช็คได้ดีอยู่ครับโอ้โหไม่พลาดเลยแสดงว่ารู้กันเล่นกันมานานครับ ในทีมนี้ฮะ โอ้โห
ต้องเช็คต้องพร้อมใจกับเซนเตอร์ฮาล์ฟแต่ว่าไม่พร้อมใจกันในยืนถ้ายืนห้อยนี่เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับ
เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวครับน่าจะลิ้นห้อยฮะ
ครับ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้นครปฐมเริ่มทักทายแล้วฮะ
ธเนศคำแก้วเปิดมาให้เสียชัยนะครับ ดูจังหวะเจาะขวาสักกันนี่ใช้ความสามารถเลี้ยงดูจังหวะต่อครับด้านในกุ๊กกุ้งครับ
ออกไปด้านขวายังไงครับ
มาที่กองชนะแสงทวนดูครับย้อนกลับมาหนึ่ง
ชี้ชี้แล้วครับ
กลับมาเจาะเสียใจไว้ยังไม่ไปครับพลิกได้นะครับยังพลิกได้ครับสำหรับนี่เพื่อนเสแก้วครับ
ครับ
ค่อยๆพาบอลไปก็ได้ชนะแสงปวดถือว่ายังดีก็เปิดทิ้งไปทางขวา
ลูกนี้ทันไหมครับเอาแล้วครับหลุดไปทางพี่เจี๊ยบแล้วยังไงพี่เจี๊ยบตามไหม สุดเส้นแล้วแล้วตักหักก็มาเสาสอง
ที่ไฟโลดได้บอลจังหวะโยนได้ไหมเขาลูกครับค่อยๆเลื่อนเข้ามาสามต่อหนึ่งครับทีมกำลังชนะครับยังอยู่นี่ครับโอ้โห
ยิง โอ้โห
แม่ลูกนี้ถือว่านี่อดีตผู้เล่นนครปฐมนี่ธเนศคำเกี้ยงถือว่ายิงได้ดีจังหวะบอลมาเนี่ยต้องยิงตามน้ำนะครับโอ้โหถือว่ายิงทางครับผู้รักษาประตูของนี่เกมบอสตาร์ได้แค่มองอย่างเดียวแต่ลูกไม่เข้ากรอบ
เฉียดไปเส้นแดงผ่าแปดจริงๆครับ <laughs> ครับ ออกมามาด้านขวาอีกครับวิลลี่หวาส่งมาให้ปิยะ กัปตันทีมส่งมาให้ออด เอาหลุดมาแล้วครับเอาแล้วครับปิยะไปแล้วครับยาวๆยังไง ยังไงครับลากโอ้โหเมื่อวานนี้ยิงไปสุดสวยครับ ยังไงยังไงยังได้อยู่ครับหมายเลขยี่สิบสองปิยะ
เปิดจากขวาไปซ้าย
อ๋อมาให้พี่เจี๊ยบ หมายเจี๊ยบหมายเลขแปดสิบส่งมาให้โค้ชโก้ไม่ทันครับโอ้โหลูกนี้
อาแล้วโตกลับของ เพื่อนเสแก้วนะครับมาที่ผู้กองชนะกับสังทนดูครับ
ครับ
ก็ดึงเกมช้าเพื่อนยังไม่ขึ้นย้อนกลับมาได้หนึ่งครับ
เอาละครับ
นี่แหละเล่นเป็นสเต็ปทีเดียวเพื่อนเสแก้ววันนี้ต้องดูครับ มาที่เสียชัยนี่เล่นตัวสต็อปอย่างดีนะครับ
ครับ โอ้โหวันนี้ฟ้าฟ้าดินเป็นใจจริงๆครับ อากาศเย็นมากครับ <laughs> เย็นจนเหงื่อละลายเลยฮะ เอาละครับยังก็เขาประสงค์ว่ายังโอ้โหยังแกะบอลแก้บอลได้อย่างเนียนๆนะ
ย้อนกลับมาที่ประเทืองหมอนเก่าดูว่าเป็นแบ็คขวาครับ
อ่าลูกนี้พี่มาศยังบอลได้หมายเลขสิบสาม ออกไปด้านขวาให้พี่ไก่ด้านซ้ายให้พี่ไก่พี่ไก่ยังไง พี่ไก่ยังไงอย่าดูหุ่นแกนะฮะโอ้โหลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนร่วมทีมไปนิดเดียว
บอลตกที่ธเนศคำเกี้ยงหรือมันลงต่ำอยู่ครับนี่เป็นศูนย์หน้าของนครปฐมเก่าก็เปิดยาวมาทางซ้ายที่ครูกุ้งดูครับนี่ความ
เอาละครับลูกนี้ โอ้โหเซนเตอร์คู่นี้ไม่ธรรมดาโดยวัดสี่สิบแปด ส่งคืนให้ผู้รักษาตัวพี่เท่าส่งมาให้เลขสามเลขแปดวิลลี่วา วิลลี่วายังไง วิลลี่วาโอ้โหหลอกหนึ่งสเต็ปแล้วยังไงครับแล้วยังไงโอ้โหทันไหมได้ทันครับทันไหมทันไหม ไม่ทันครับออกไปก่อนครับโอ้โหนิดเดียวจริงๆครับปิยะ
โอ้โหบอลเปิด
นะนั่นคือกัปตันทีมครับ จาก
บอลเปิดแบบนี้ก็แรงนะครับโอ้โหอายุนามห้าสิบยังไงต้องเซฟกันหน่อยนะครับนี่อะไรหายากทีเดียวสำหรับนี่ผู้สูงอายุนะครับ
ครับ ครับ
ทุ่มมาได้ไวมาที่ธเนศคำเรียงครับ
ครับ
ทิ้งซ้ายที่ปีปานิช
ครับ
มาที่นี่ครับโคกุ้งมาที่ปานิชใหม่ครับ นี่ธเนศคำเกียงเล่มคู่ขาเข้าขาที่เดียวกันธเนศเขาจะมองดูครับ
แล้วก็ยังไม่โยนครับหลอกไปหลอกมาแล้วก็ออกมาด้านซ้ายไปแล้วครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้า
เอาแล้วครูกุ้งพาไปหรือเปล่าครับครูกุ้งของเพื่อนเสแก้วมองก็ตักไปทางขวารุ่นนี้
เอาไม่เป็นไรครับกรรมการบอกเอาคงเอามือลงเอายกธงลงเลยครับ <laughs> โค้ชโก้โค้ชโก้ยังไงโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเผลอไม่ได้ครับ ยิงลูกไม่คาดคิดนะครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดเนี่ยฮะของในส่วนของแกมโบนะครับ แล้วก็ปาดมาในออสออสปาดไม่ให้พี่มาศพี่มาศออกมาให้ใครอีกให้ออสครับ แล้วยังไงแปดสามออส ออสปาดไปให้อาจารย์โก้หลอกครับไปพี่โหนกพี่โหนกลูกนี้
อ่าแล้ว
กรรมการเป่าฟาวไปแล้วครับโอ้โห
เป็นลูกฟรีคิกของทีม แกมโบสตาร์ครับ
ครับหมายเลขยี่สิบเก้าเนี่ยพี่โหนกครับเอาละครับเป็นลูกฟรีคิกของแกมโบซาครับ นะสำหรับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลโสไทยโดยพี่ตุ่มนะครับ ท่านเทพพิทักษ์จันทุเทพแล้วก็มีนโยบายนะพี่นะฮะมีทั้งแกมโบมีทั้งคอมมานโดนะครับออกไปทัวร์ทั่วประเทศครับ
ครับ
มีแมตช์ที่ไหนดีๆเราไปพบปะพี่น้องนะครับพี่ส่วนใหญ่ก็เป็นนักฟุตบอลอดีตนักฟุตบอลสโมสรต่างๆทีมชาติไทยนะครับได้พบปะพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ คลายเครียดครับช่วงนี้นะวิกฤตครับ
ครับ
จะเตะโดยหมายเลขสิบสามพี่มาศยิงไกลเลยลูกนี้ข้ามคานไปนิดเดียวครับโอ้โห
นี่ต้องถือว่าผู้รักษาประตูหรือผู้ประตูอาเซียนเคยเล่นอยู่สิงคโปร์นะครับ
เอาละครับ นี่แหละครับสิงคโปร์
ในนามของสโมสรตำรวจเก่านะครับ
โอ้โหใช่ครับ
ยิงไม่ดีจริงนี่ผมว่าผ่านยากต้องดูกันยังไงก็ความเก่าความประสบการณ์ก็จะมีสูงครับ
ครับ เท่าที่ดูก็หุ่นกันดีมากครับนี่โอ้โหตัวใหญ่ครับสูงนี่เป็นผู้รักษาประตูดีมาก อ้าวจะติดมาทางวัดวัดออกมาด้านขวาให้วิลลี่วาวิลลี่วาส่งให้ออส ออสแล้วยังไง ออสส่งให้พี่มาศ พี่มาศยังไงครับพี่มาศออกไปไงยังได้อยู่ครับแล้วยังไงให้ออส ออส โอ้โหลูกนี้คล้อง กรรมการโอ้โหอาจารย์เป่าให้แล้วครับเป็นลูกฟาวครับ อ่าต้อง พี่มาศยังไงหมายเลขสิบสาม สามารถหิรันรัตน์เตะไม้ซ้าย ลูกนี้ไม่มีอะไรครับโดนสกัดได้โดยหมายเลขสิบกัปตันทีม
มงเข้าสวยได้มาที่ระดับเทนทำเกี้ยงเปิดที่ทรงเกียรติครับหมายเลขสิบศูนย์หน้าครับทิ้งมาทางขวาครับ
ครับ
ผู้กองชนะแสงทวนถือว่าดูครับ รอเพื่อนก็ไม่รีบร้อนกันหรอกนี่เพื่อนเสแก้วก็ดูครับ
ครับ
เพื่อนยังไม่ขึ้นต้องรอได้หนึ่งจังหวะดูครับย้อนกลับแน่นอนแบบนี้ก็ไปลำบากเจาะกลางได้หรือไม่ครับโอ้โหตอนนี้ยังนิ่งอยู่ก็โอ้โหเปิด ยังพลาดครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ
วันนี้ถือว่าไม่เข้าขาครับ
หมายเลขแปดสิบแบ็กซ้ายผมนี่อายุหกสิบกว่าแล้วนะครับ
ครับ
พี่ธนูหรือพี่เจี๊ยบนะครับลูกนี้ยังไงไม่มีอะไรก็ปล่อยให้พี่เท่าเล่นนะครับผู้รักษาประตูออกมาด้านซ้ายให้พี่เจี๊ยบนี่ครับหกสิบกว่าแล้วครับเนี่ย อ่านะครับพี่เจี๊ยบส่งมาให้แปดสิบสาม แปดสิบสามนี่เล่นเหมือนหกสิบนะฮะแต่ห้าสิบต้นนะฮะ นี่แหละครับได้บอลอย่างนี้ครับยังไงหลอกครับออกไปพี่มาศหมายเลขสิบสามพี่มาศยังไง ส่งมาให้ด้านซ้ายให้โค้ชโก้ไม่ถึงครับติดโดนหมายเลขอะไรกัปตันทีมครับ
เจาะนี่เข้าศีรษะของทีมนะครับเพื่อนเสแก้วย้อนกลับผู้รักษาประตูครับ
ครับ
นี่ ประตูอาเซียนเคยเล่นที่สิงคโปร์ดูวันนี้จะแฝงฤทธิ์ดูจะ ปกป้องกันได้เสแก้วเดี๋ยวไปครับทิ้งมาทางซ้ายธเนศ คำเยี่ยงครับ เจาะยาวครับกูกุ้งลูกนี้เอาละใช้ความสามารถความเร็วของเพื่อนเสแก้วกูกุ้งเข้าซ้ายยิง
เอาละครับ ยังครับยัง ยิงครับลูกนี้โอ้โห
แม่จังหวะนี้
หักบากไปนิดเดียวครับ
ยิงซ้ายหักเข้าข้อข้างขวาเกินไปครับโอ้โห
นี่ครับเผลอไม่ได้ครับ โอ้โห
ถือว่าเปิดได้ดีครับแต่ว่าจบสกอร์ยังไม่สวยลูกนี้ครับ
แกมโบสตาร์ครับประมาทไม่ได้นะครับหมายเลขเก้าสิบเอ็ดเนี่ยครับโอ้โหก็มีความเร็วจริงๆเอามาให้กองกลางครับออส ออสออกมาให้พี่เจี๊ยบ หมายเลขเก้าสิบ หมายเลขแปดสิบส่งมาพี่ไก่ไม่ถึงถูกตัดได้อีกแล้วครับโอ้โหช่วงนี้
อ่าแล้วที่ทรงเกียรติของเพื่อนเจ้าเปิดมาครั้งนึงก็ดูโอ้โหยังโดนสกัดอีกได้อีก
ครับ
เปิดยาวขึ้นมาสำหรับนี่แกมโบสตาเจาะขึ้นมาโอ้โห
โอ้ไม่พ้นครับลูกนี้แบบนี้อ้าวมาพี่มายังได้บอลอยู่หรือไงหมายเลขสิบสาม
วันนี้ แบ็คขวา
ออกมาให้ออสออสข้างหลังมายังไงครับลูกนี้แกโอ้โหแปดสิบสามส่งมาให้โค้ชโก้ แล้วก็โยนมาลูกนี้กับไหลแมนผายมือบอกเล่นต่อไป ถูกสกัดโดยกองหลังนครปฐม
ถือว่าเก็บบอลได้ดีครับ ไม่รีบร้อนครับสำหรับนี่เพื่อนเสียแก้ว สาธิตผู้กองสาธิตนะครับดูเล่นง่ายๆครับเปิดทางขวามาที่ท่านพี่ทรงเกียรติอีก โอ้โหนี่ไม่รู้กันครับ ถือว่าซ้อมกันดีวันนี้ก็ตื่นเต้นครับเล่นกับทีมแกมบูสตาร์ถือว่าสมาคมกีฬานี่ กีฬาไทยครับ ทุ่มย้อนหลังได้หนึ่งครับสำหรับแกมบูสตาร์
ครับ
เจาะไปทางขวาจังหวะจะนี่จะ
พี่ไก่ครับพี่ไก่จ้องซ้ายจ้องขวาแล้วก็โยนลูกนี้ก็ติดสกัดออกมาอีกแล้วครับโอ้โห
แนวรับนี่ของเพื่อนเสแก้วก็ยังดีต้องเคลียร์ทิ้งนะครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ครับ
ปล่อยให้ออกข้างไง ครับผมคู่กี้สูสีครับคู่นี้ครับพี่ครับ โอ้โหอย่างนี้ต้องมาเชิญไปต้องมาเจอกันบ่อยๆฮะ <laughs>
ครับไม่เป็นไร
พี่พาคนเดียวไปก่อนแล้วกันครับผม
อาจารย์ไป โอเคแล้ว
ขอบคุณครับเสธทศครับ
ย้อนกลับมาผู้รักษาประตูต้องเคลียร์ทิ้งจับไม่ได้ครับโยนขึ้นมาด้านบน เอาต้องดูครับ แกมโบชตานี่ดูจังหวะแล้วเจาะเลียดสวยขึ้นนี้ก็พลิกได้ป่ะครับ จะโยกเข้าไปขวานี่เปิดไปทางขวาสุด กดยังไม่อยู่กับโยกไปขวาทีหนึ่งก็ค่อยมาหักข้อหักข้อมาลูกนี้มีใครมาขวายิงลูกนี้กับผู้รักษาประตูเซฟนี่แหละครับผู้รักษาประตูอาเซียนครับโอ้โหนี่ยืนตำแหน่งดีครับเซฟดีครับประสบการณ์ดีทีเดียวทั้งดีผู้รักษาประตูนะครับ เสียชัยครับเปิดไปทางซ้ายสุดครับ
นี่ครับร้อยตำรวจเอกชนะแสงต่วนครับ เอ้าครับนี่ครับไพโรจน์มงคลกุลครับ ไพโรจน์คูกรุ่ง สวยครับจังหวะล็อก คืนกลับมาครับผู้กองนะ ให้กลับมาครับหมวดธเนศไปแล้วครับร้อยตำรวจที่ธเนศโอ้โหเบาครับอาจารย์
นี่แหละครับนี่อดีตศูนย์หน้าแล้วก็ทีมนครปฐมวันนี้มาเล่นด้วยแล้วครับ ด้วยอายุนามมากแต่ว่า ความประสบการณ์เนี่ยถือว่ายังมีสูงทีเดียว
กลับมาดูต่อครับ ลูกนี้สบายๆกับแกมโบสตาร์ครับ
เปิดยาวนี่ด้านหลังมีประเทืองของเก่าในวันนี้เล่นแบ็คเล่นต้องสลับกันครับถือว่า support ได้ดีทีเดียวครับ
แล้วก็เฮียกุ้ยครับ สมพงษ์ คืนกลับมาที่ มนตรีครับ มนตรีม่วงช่วงฝากบอลกลับมา นี่ครับสมเกียรติเก็บบอลไว้ได้ครับสมเกียรติเสียโป้ ให้กลับมาครับ ร้อยตำรวจสาธิตพันธ์ภักดีมาที่เสียโป้ ย้อนกลับมาครับผู้กองชนะแสงต่วน ล็อกหนีอ้าวพลาด
อ่าแล้วก็บอลอยู่ที่ปิยะครับโอ้ไหวก็เปิดด้านกลางสุกปิยะก็ดูครับ จังหวะนี้จะทำได้ไหมครับ ทิ้งไปทางซ้ายสุด เบอร์เลยจำไม่ได้แล้ว เอาแล้วก็ดูจังหวะโยนเข้ามานี่ลูกนี้ไม่ผ่านศีรษะของทีมเพื่อนเจแก้วอีก
แล้วมาที่เจตพิทักษ์นามสวัสดิ์ได้ครับเจตพิทักษ์เปิดกลับมาสวยครับเสียอิ่ว นี่ครับประณีตให้กลับมาครับจังหวะ มาได้หรือเปล่าดูลีลาการจ่ายบอลการบล็อกบอลโอ้ออกบอลไม่ได้ครับต้องเน้นการของบอลเลยครับ แล้วก็มาที่เสียอิ่วเอาครับประณีตเกิดปั้นให้กลับมาไม่ดีครับจังหวะนี้ แนวรับของทางด้านแกมโบตาเก็บสบายครับอาจารย์สมาน
แกมโบสตาร์นี่ก็ยังไม่ผีผามต้องดูจังหวะครับ เจาะไปทางซ้ายดูครับ ย้อนกลับมาก็เปิ้ลลูกสูตรเข้ามาถึงแล้วบ้าง ปึงด้านบนให้วิยะหมายเลขยี่สิบสองครับจังหวะเนี่ยเปิดบอลลึกไปหน่อยครับ
จักริด ให้กลับมาครับธเนศคำเกลี้ยงของบอลได้ดีครับ ซ้ายฝาเลยครับตอนนี้ธเนศธเนศ ไม่รีบครับ หา จุดเจาะ วางบอลยาวไม่ถึงไพโรจน์เอ้าเจตพิทักษ์เจตพิทักษ์ได้ไหมแม่พลาดครับเจตพิทักษ์ดำสวัสดิ์
เอาแล้วก็ทีมแกมโบสตาร์ดูก็เซนเตอร์ฮาฟค่อยๆดูจังหวะครับ ไม่รีบร้อนดูครับเล่นง่ายๆครับซ้ายครับ อ่อนโดยที่พี่พนมนะไผ่บัวก็ทิ้งไปทางซ้ายสุด
โอ้พลาดเหมือนกันครับ เอาแล้วครับกลับมาครับเป็นทางด้านของ ทีมเพื่อนเสแก้วครับ ก็ถือว่าเกมไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรมากครับผัดกันลุกผัดกันรับทั้งสองทีม ได้ทุ่มครับ นี่ครับ
ผมเข้ามาสวยครับดูโยกมาพี่พี่มณฑลครับโอ้โหเดี๋ยวมณฑลถือว่าอายุมากแต่เล่นได้ถือว่าความเก่าหรือความประสบการณ์สูงทีเดียวครับ
โอ้พลาดเหมือนกัน กลับมาอีกครั้งครับ เจพิทักษ์นามสวัสดิ์ยังได้บอลครับเจพิทักษ์ เปิดแล้วจะให้ปราณนี่โอ้โหแต่ว่าลูกนี้ไม่ได้ครับ
วันนี้ถือว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่ของทีมที่กับ กัมพูชานี่ พี่พนมนะครับยืนได้ดีเถอะครับ นี่โดนบี้แบบนี้ต้องทิ้งไปทางขวาครับ ค่อยๆเปิดโดนเบียบนูโอ้โหดูครับ
แม่แต่ว่าร้อยเอกสาธิตพันธ์ภักดีครับตัดกลับมาครับ ให้กลับมาทรงเกียรติแล้วมาที่ธเนศธเนศฝากบอลยาวให้กลับมาอาจารย์กุ้งได้ไหมจังหวะไปแล้วครับอาจารย์กุ้งอาจารย์กุ้งล็อกมาจังหวะนี่ยังได้แต่ว่าได้ไหมเปิดกลับมากับฝาแต่ว่าไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้โดนตัดกลับมาก่อน
เอาละโตกลับตรงนี้เล่นชิงไวตรงนี้ ยังเบียบอยู่ครับ ทิ้งไปในนี่เจอกันเนี่ยเอาลูกขวาว่างยังได้ฟาวนะก็ลูกนี้ครับ
เอาละครับเป็นมิตรภาพ ขอโทษขอโพยครับ
สามารถนี่บังบอลลูกนี้ครับ ก็ฟาวนะครับยังไงก็ดุลพินิจของกรรมการนะครับเราเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกันนะครับ
สุเกียรติเปิดมาดีครับจักริดธเนศธเนศ ได้ครับลูกนี้ธเนศ
ลูกนี้ถือว่าขวางการบอลเล่นถือว่าฟาวแน่นอนครับลูกฟรีคิกของ เพื่อนเสแก้วนะครับ
แล้วก็จะเปิดขึ้นไปโดยทางด้านของร้อยตำรวจตรีธเนศคำเกลี้ยงครับลูกนี้ หน้าประตูของทางด้านแกมโบสตาร์ตอนนี้ผู้เล่นสองทีมนี้เต็มไปหมดแล้วครับ ต้องวัดใจธเนศแล้วครับว่าจะเปิดอย่างไรที่จะได้เปรียบแล้วครับอาจารย์ตบาทครับอย่างนี้ ออกครับเสียงด้านข้างสนาม ขวดจะรวย แล้วธเนศยิงลูกนี้โอ้ย
ยังโดนศีรษะของพี่สามารถนะครับ
เดี๋ยวครับเบรกครับเบรกเบรกเบรก
ก็โดนศีรษะนะครับ
ครับดูนิดหนึ่งครับต้องต้องเบรกครับเพราะว่า มิตรภาพย่อมอยู่เหนือชัยชนะทั้งปวงครับ
ครับถูกต้องครับ นี่แพทย์สนามขวดจะรวยมานะครับ
โอ้ครับแพทย์สนามครับวิเชียรเหมือนในธรรมครับผู้ไฟฟ้าอำเภอดอนตูมครับหรือว่าขวดจรวย
พี่ ครับพี่พิเชียนนี่ใช้สเปรย์พี่พิเชียนนี่ใช้สเปรย์นี่ต้องฉีดให้เป็นนะครับพี่พิเชียนนะครับใช้น้ำไม่เลยก็ใช้สเปรย์ฉีดต้องฉีดระหว่างขาตรงกลางนี่ยุ่งทีเดียวนะครับ นี่เป็นแพทย์สนามของนี่เพื่อนเสแก้วแล้วก็พี่ขวดจรวยนะครับ
ก็ขอบคุณครับมิตรภาพเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับแล้ว นี่ครับ คืนให้ครับนี่คือสปิริตของฟาร์มเป็นนักกีฬาครับอาจารย์สมานครับ
ครับ
พรหมครับพรหมไข่บัว แม่นี่ถ้าเกิดไปแถวพระรามสองไปบ้านแพ้วไปมหาชัยนี่ในลักษณะของบอลโซนี่พูดถึงพนมไข่บัวเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์สมาน
ครับ
เรียกว่าเดินสายเล่นอยู่แถวนั้นเลยนะครับแล้วลูกนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เปิดที่พี่สามารถกับทิ้งไปทางซ้ายครับ โดนบีบแบบนี้ย้อนกลับพี่สามารถก็ย้อนกลับได้นะเจาะก็มาโดนบล็อกดูครับ
อ้าวพลาดแล้วมาครับลูกนี้ ลูกนี้ล็อกได้แล้วมีใครจ่ายหรือเปล่าย้อนกลับมาเจพิทักษ์เจพิทักษ์นาทวัฒน์
นี่
แม่แต่ว่าลูกนี้เสียงลูกหวีดดังครับ
แม่
แฮนด์บอล
กรรมการสายตานี่เหี่ยวทีเดียวเห็นแผ่นดอนชัดเจนทีเดียวครับ
จากจังหวะแรกครับที่แฮนด์บอลแล้วผู้ตัดสินนั้นเป่าครับลูกนี้ กลับมาเป็นทางด้านแกมโบสตาร์ครับจะได้เปิดบอลขึ้นไปครับ
เอาละครับเปิดไปทางซ้ายทางเราดีกันบัวชะตา ยังสูสีทีเดียวครับ ดูยากครับ บางบอลยังย้อนกลับมาหลังครับ
พนมครับได้บอลครับพนมไข่บัว
เปิดเข้าไปในบอลไข่บัวมองครับโยกไปโยกมาต้องย้อนกลับนะโดนบีบลูกนี้ถอยแน่นอนลูกนี้ครับ นี่ขวาบ้าง เปิดมาสั้นๆมาที่พี่ พุทธพงศ์นะครับเอาครับ ด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งอีก ด้านบนครับก็มีครับพี่สามารถดูครับมาต่อยอยาวก็ลูกนี้ แนวรับของเพื่อนเสแก้วถือว่ายัง เบียดบังไม่ดีครับ
ก็ยังได้ทุ่มครับแกมโบสตาร์ครับก็ยังถือว่าการวางตัวการเจาะตามช่องยังทำได้ดีแล้วก็ยังได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลขสามแปดครับอาจารย์สมาน
ครับ เป็นลูกทุ่มครับของทีมแกมโบสตาร์ ทีม